สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลมาอยู่ที่ที่ดินบ้านสวนคลองสิบนะคะกมที่ ห้าจุดห้า นะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะ ตอนนี้พื้นที่เรากำลัง clearing กันนะคะกำลัง clearing กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลจะมาให้มาดูบรรยากาศในการ clearing พื้นที่ดินคลองสิบบ้านสวนคลองสิบของเรานะคะ ตอนนี้เปิ้ลเข้ามาถึงยังที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนนี้ clearing ยังไม่เสร็จนะคะ รออีกสักนิดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ที่นี่เราจะเริ่มกันที่ หกสิบสอง ตาราง หก หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ราคานะคะก็จะเริ่มต้นแปลงแล้วนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ถึง เก้าแสนห้าหมื่น นะคะ เราจะทำการเปิดจองในเสาร์ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เวลา สิบโมงเช้าเราจะให้ทุกท่านนะคะ เข้าชมที่ดินได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังปรับเคลียร์พื้นที่เนี่ยค่ะเปิ้ลบอกเลยค่ะ ถนนคอนกรีตค่ะ กว้าง สิบสอง เมตรเนี่ยค่ะ ที่ดินของเราอยู่ติดสองฝั่งของถนนคอนกรีตนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยค่ะ เปิ้ลจะให้เห็นที่ดินตอนที่ยังไม่สวยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็คงจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เปิ้ลบอกว่าที่เนี่ยค่ะ คุณภาพชีวิตดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆนะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้ คุณต้องเลือกค่ะ คุณพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะที่นี่นะคะ น้ำประปาคูระบายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้านะคะ ถึงหมดแล้วนะคะ ไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำที่นี่มาถึงหมดแล้วนะคะ ดินก็ถมไว้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านจะต้องการสูงท่านก็ถมเพิ่มค่ะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับ clearing พื้นที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ให้ท่านเข้าชมนะคะ เพราะว่าเครื่องจักรรถไมคโครต่างๆกำลังทำงานอย่างเข้มข้นนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่ในระหว่างการ clearing นะคะ บ้านสวนคลองสิบค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ ซื้อเก็งกำไรเหมาะสุดๆเลยนะคะ เพราะที่ดินนะคะ ในอนาคตนะคะกำไรขึ้นแน่นอนค่ะ เงินเขาเรียกว่าอะไรเราต้องลงทุนลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ดินนะคะถึงจะมีมูลค่าเพิ่มเรื่อยๆนะคะ จะทำบ้านพักตากอากาศบ้านเช่าก็ได้เลยนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ สาธารณูปโภคครบครัน ตั้งแต่ขายมาของบริษัทที่ดินสวยแปดแปดนะคะ มีแปลงนี้ค่ะ ที่แบบว่าสาธารณูปโภคพร้อมมากไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยเงียบสงบธรรมชาติค่ะ มีแต่ความเขียวขจีนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวให้ดูตอนที่ยัง ตอนที่ยัง clearing นะคะ ตอนนี้แมคโครกำลังทำงานอย่างเข้มข้นนะคะ เรา clearing ยังไม่เสร็จเนี่ยท่านดูถนนนะคะ กว้าง สิบสอง เมตร กว้าง สิบสอง เมตร พร้อมมากค่ะเปิ้ลบอกพร้อมมาก อยู่ใกล้อยู่ห่างจากถนนรังสิตนายกนะคะ แค่ ห้า กิโลครึ่งนะคะ ห่างจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองเสือแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ ห่างจากโลตัสนะคะ สามจุดเจ็ด ห่างจากเซเว่นแค่ สามจุดหก กิโลนะคะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองเสือนะคะ แค่ สามจุดห้า กิโล ห่างจากสถานีตำรวจนะคะ แค่ สามจุดห้า กิโลนะคะ ห่างจากร้านอาหารเด่นสมชื่อนะคะ แค่ สี่ กิโลค่ะ ห่างจากตลาดเจริญการอำเภอหนองเสือนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะคะ แค่ สี่ กิโลเองนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คมาแค่ สามสิบ กิโลเองนะคะ เห็นไหมคะว่า โห ใกล้อยู่ในแหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ เหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวให้เห็นสดๆ ตอนที่กำลัง clearing ยังไม่เสร็จนะคะ ท่านต้องเห็นตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook นะคะ เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ รบกวนติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ถนนกว้างมาก เปิ้ลบอกว่าถนนกว้างมากค่ะ ถนนคอนกรีต สิบสอง เมตร พร้อมแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะ สาธารณูปโภคเปิ้ลบอกว่าพร้อมมาก เดี๋ยวเสาร์ที่ ยี่สิบหก เราจะเปิดจองนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เราจะให้ทุกท่านเข้าเยี่ยมชมที่ดินได้เลยนะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ พลาดไม่ได้นะคะ งานนี้ท่านพลาดไม่ได้ พร้อมขนาดนี้ท่านพลาดไม่ได้ คุณภาพชีวิตดีๆขนาดนี้ท่านพลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ